สวัสดีทุกคนนะฮะ <coughs> วันนี้ <laughs> อยู่กับ Footprint อีกแล้วนะครับ วันนี้มากันครบ นะเตอร์เก้าพัดครบ อยู่ในร้าน Obanzai Kitaro ซอยสุขุมวิท ซอยก่อนซอยสุขุมวิทอะไร สี่สิบเอ็ด ครับ ใช่ครับ ของกำลังมาเสิร์ฟเรื่อยๆนะฮะ ต่อไปนี้เราต้องขอตัดภาพไปก่อน เพราะว่ามันมีแอลกอฮอล์ <laughs> เข้ามาด้วยนะฮะ ตัดภาพก่อน เครื่องดื่มลงแล้วกลับมาเปิดใหม่นะฮะ อยู่กับพวกเรา Footprint นะครับผม จะซ้ำทำไมวะเนี่ย นี่มาถึงเนี่ยร้านเนี้ยอยู่ในซอย สี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ซอยค่อนข้างจะมืดนะฮะ วนหานิดนึง หาที่จอด ถ้าหาไม่เจอก็
แท็กซี่อ่ะ
ก็ต้องแท็กซี่นะครับผม ก็คือลงรถ เอารถไปเก็บที่บ้าน แล้วก็มาแท็กซี่
เพื่อเหี้ยเพื่ออะไร
<laughs> กู กูว่ามีคนพูดคำว่าเพื่ออยู่นะข้างหลังกล้องเนี่ย อ่ะ มาถึงเนี่ย เราจะได้เป็นออเดิร์ฟของร้านนะฮะ โอ้โห คือแบบ แค่ออเดิร์ฟที่ร้านให้มาฟรีๆเนี่ย กะจะกินแล้วกลับก็คุ้มแล้ว <laughs> จริง
เขาคิดตังค์แล้วเปล่า
เฮ้ย จริงเหรอคิดเหรอ
ไม่จริง
ไม่คิด เนี่ย คือแบบเห็ด คือแบบเห็ดอะไรก็ไม่รู้ แบบมันอร่อยมาก มันเข้าปากแล้วแบบ อร่อยมากอ่ะ อืม เนี่ย จะถามแป๊บนึงนะ มันเติมได้ปะวะ
ไอ้เหี้ยไม่ได้
เออ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นแบบ อะไรก็ไม่รู้หลากหลายมาก ทั้งเห็ด เอย มันฝรั่งเอย รากบัวเอย คือแบบ แล้วทุกอย่างเข้มข้น เข้มข้นมากๆ ร้านนี้ยังไม่ได้พูดถึงนะ เด่นเรื่องโอเด้ง วันนี้เราได้สั่งโอเด้งไป
เด้งจริงด้วย
เด้งจริงด้วย
มันนิ่มเหมือนเนี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว ขนาดมึงไม่พูดมึงก็ยังขโมยซีนกูได้
มันเด้งมันรุดเลย
เดี๋ยว แล้ว แล้วประเด็นคืออะไรรู้ไหมฮะ ยุคโควิดนะครับ ของตกพื้นแล้วกินได้ครับ พอก้าวทำให้ดูแล้วนะฮะ
ใครกินอยู่หลังกล้องให้พัก
ร้านร้านร้านเขาเช็ดเขาคลีน ร้านเขาคลีนแอลกอฮอล์ออกอย่างสวยงาม โต๊ะนี่เขาเช็ดแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อหมดนะฮะ ร้านสะอาดมากจริงๆ แล้วบรรยากาศญี่ปุ่นมาก ลงไปถ่ายข้างล่างให้ดูคือแบบ <laughs> ตลกมากอะเข้ามาแล้วแบบ ค่อนข้างจะกลัวนะฮะ อ่ะ รอดูอาหารที่เป็นโอเด้งกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร เราสั่งไปหลายอย่าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ร้านนี้มันหลากหลาย เมนูมันหลากหลายมาก มีเป็นโอมากาเสะด้วย เราสั่งโอมากาเสะไปหนึ่งเซต เซตใหญ่ราคาอยู่ที่ประมาณหกร้อยบาทเท่านั้นเอง เฮ้ย ถูกนะ เดี๋ยวดูปริมาณกัน
อ่าขอบคุณสำหรับ อี พี นี้
อ่า ขอบคุณสำหรับ อี พี นี้ มึงก็ชงมาให้กูเรื่อย โอเค เจอกัน ดีมากถ้า
โหแอลกอฮอล์ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ห่าง หนีกันนะวะ
อันนี้เป็นไข่
เอ่อ คุณมะมง
โอ
เออ
้
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ย ชิ้นเกรงใจ
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นอะไรนะ ลืมอ่ะ
ฮะ
ตัวนี้มันคืออะไรนะเต้าหู้ใส่อะไรนะ
เต้าหู้เต้าหู้เปล่าเต้าหู้ทอดเปล่า
เออ เต้าหู้ห่อโมจิ โอ้ย
โอ้ยเกี๊ยวซ่าน่ากินครับน่ากินมาก
อืม สั่งเพิ่มได้นะเนี่ย
อุ้ยควันก็หมู
โอ้โหหัวไชเท้า
ให้อีกหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองกินก่อนลืมโทษ
โอ้ สัตว์
อุ้ยทำไงเดีย
คีบเลยคิมก็ได้มึง
กูกลัวกระเด็นกูกลัวลอยมาเข้ามากเลย
หือปลึ๊ด
อื้อหือ
เด้ง
แล้วตัวนี้ก็เป็น
อันโด เฮ้ยเต้าหู้
เต้าหู้ทอด โอ้โหโคตรน่ากิน ต่อไปอุ้ย
หมด
ยอลูกยอ
โอ้โหเสียง เสียงแบบว่า
กูว่าอร่อยชัวร์
น่ากินมาก เราสั่งมาของมาเกือบครบแล้วครับ ตอนนี้เหลือแค่ชุดที่เป็นโอมากาเสะนะเดี๋ยวระหว่างนี้เรารีวิวแต่ละอย่างแต่ละอย่างกันไปก่อนนะ เริ่มที่โอเด้งก่อนเลย เพราะร้านนี้เขาเด่นโอเด้ง นะฮะ โอ้โห กูคีบซะแม่งเอ้ย
ตะไคร่เละเลย
ไข่เละเลย โอ้ย มันลำบากจริงๆเลย
ครึ่งชิ้นก่อนก็ได้
อย่างนี้แหละ อืมอย่างนี้แหละ อืม อุ้ย
เละจริงด้วยกูว่าแหละ
กินยากมากขออนุญาต
กินแบบคนอีสาน อร่อยไหม
มันก็
มันก็ไข่
มันก็ไข่
โอเคตัดไป
เออไข่จริงๆ คือให้นึกถึงไข่พะโล้บ้านเรา แต่รสชาติที่อ่อนมากๆ อ่อนอ่อนจริงนะ อ่อนมาก พูดถึงมันก็ญี่ มันก็ดูญี่ปุ่นมากเลย มันเป็นรสชาติแบบญี่ปุ่นอะอ่อนๆเบาๆให้เราเนี่ยได้รับรสชาติที่แท้จริงของไข่อะไข่หอมไม่มีกลิ่นคาวเลย อ่ะ พอได้อยู่ไหม
ไม่ว่าไข่อาบน้ำบ่อย
ไข่ไข่อาบน้ำบ่อย อาบทีละพันห้าสามพันมั่งอะไรมั่ง
อ๋อต้องมาถามก้าวแล้วครับเรื่องนี้
กูว่าตัดอะตัดมันก็ตัดอะ
โอ้โห
อันนี้เป็น อ้าวลืมเลย เต้าหู้ทอดโอเด้ง honey toast ไม่ใช่ อือหือ ให้ตัดอคติที่รสชาติของคนไทยมันต้องจัดๆออกไปฮะเพราะร้านนี้คือญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมาก รสชาติแบบเบาๆ กินสบายๆ ร้อนๆ อุ่นๆ อะไรแบบเนี้ย เออ อร่อยอ่ะ จริงนะ ชอบอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ ต่อเลย ต่อด้วยหัวไชเท้าเลย อือหือ
ดีไหม
อันนี้ดี
ดีเลยเหรอ
อืม หวานหอม นุ่ม นุ่มแบบละลายแบบ อื้อหือ น้ำมันซึมเข้าไปเยอะมากเลยอ่ะ ดีอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ่า
วาซาบิ
มันเหมือนมัสตาร์ดผสมวาซาบิ
เหมือนมัสตาร์ดผสมอ๋อ อ๋อ <laughs> กูไม่ถ่าย
ไม่ใช่การเลี่ยนไงมันรสชาติมันหวานมันตัดเลี่ยนมันตัด
อืม อืมใช่
ตัด
คือน้ำซุปมันอร่อยมากเลยอ่ะตัวนี้เป็นถุงทอง <laughs> ไม่ใช่มันคือฟองเต้าหู้ห่อโมจิวันนี้ต้องใช้สองมือว่ะ เนี่ยคือด้านในจะเป็น ด้านในจะเป็นโมจิเห็นปะยุ่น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  อืม
อืม
นี่ นี่ อืมยืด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 โอ้โห ว่านี้ต้องกัดว่ะ
อาจจะ
ขออนุญาต เนี่ยแล้วกูเป็นคนกินเปิดทุกคนต้องกินต่อจากกู เอออร่อยอ่ะ อืม จืดๆนุ่มๆอร่อยอ่ะ
จืดๆนุ่มๆอร่อย
อืม
ส่วนแย่งที่หมายเลย
มันประมาณเนี้ยบอกไม่ถูกอ่ะ มันก็มีซอสให้จิ้มนะแต่แบบนี้มันก็อร่อยแล้วอ่ะ โอ้โหซอสอร่อยมาก พริกเผาก็อร่อยมาก
เดี๋ยวเดี๋ยว
อือหือ
เพิ่งออกมาอร่อย
คิด คิดว่าทุกอย่างต้องกินด้วยกันอ่ะมันจะ work มากเลย ต่อด้วยไฮไลท์ของที่นี่อีกจานหนึ่ง เกี๊ยวซ่าทอดทำมือนะฮะ ขออนุญาตจิ้ม เนื้อเขาแนะนำให้กินกับพริกเผาใช่ไหม เดี๋ยวกัดก่อนแล้วเดี๋ยวเอาพริกเผาตาม อือหือ อือหือกรอบกรอบ อือหือ อือหือ
อืมอย่างเดียวเลย
ดีดีจริง ต้องสั่ง
ต้องสั่งนะครับ
ต้องสั่งนะ เฮ้ยดีจริงดีจริงอร่อยมากโอ้อร่อย <laughs> ก็คือตอนนี้ถ้าแพรดูคือทุกคนรอรอเรากินอยู่อะเราดูไม่เชื่อดูกล้องคือทุกคนรอกินอยู่อะ <laughs> แล้วแบบคือน้ำลายกันอึกๆแบบว่าเมื่อไหร่มึงจะกินเสร็จวะไอเตอร์อะไรแบบนั้นอืม ต่อนนี้อันนึงเป็นตัวอะไรนะฮะเอ็นเนื้อตุ๋น
เอ็น ครับ
อืมอืม แม่งเอ้ยชิ้นใหญ่ไปวะ <laughs> เกรงใจ
เออเอาเลย งับเลย
นี่ขอจิ้มหน่อยขอจิ้มหน่อย อืม
ละมุน
ละมุน
เด้งดึงดัง
ละมุนตุ้นเด้งลิ้นเบาๆกัดและละลายใช้ผนังผนังเพดานปาก
เห็นหนัง
<laughs> เพดานปากกับลิ้นขบกันนี่แบบรุด
เหี้ย สับยากเลย
อืม
ผนังเพดานปาก
เออ อร่อยมาก
เฮ้ยอันนี้
อันนี้ตรงตัวนี้อ่ะตรงตัวนี้ตัวนี้คือเขาแนะนำเลย จานนี้คือลิ้นปลาวาฬ
วานเกยตื้น
ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ไอ้สัส
น้ำตาย <laughs> แค่พูดไอ้สัส
อืม เอาละอืมอ่า อันนี้คือเขาแนะนำว่ามาเนี่ยคือตัว signature ของร้านนะฮะถ้วยนี้ราคาสามร้อยบาทแต่ถามว่าเป็นสามร้อยบาทที่คุ้มไหม
ไม่รู้
ต้องลอง
ยังยังไม่บอกต้องลองขอลองก่อน วานเกยตื้นน้ำตาย โคตรเสียวหล่น
ทำหน้าฉงน
ปลาวาฬเป็นยังไงนะ ไม่คุ้นนะ
เอ๊ยยังไงนะ
อร่อยไหมนะ
อืม
ไม่รู้ไม่ได้กินที
อืม อือคือมันยังเคี้ยวไม่หมดสักทีนึกออกไหม
มันก็พูดแบบนั้นนะ
คือตอนเนี้ย มันหยุ่นหยุ่นนุ่มๆอยู่ในปาก เคี้ยวไม่ขาด มีกลิ่นที่ไม่เคยได้กลิ่นมาก่อนนะอธิบายไม่ถูกเหมือนกันมันคือกลิ่นปลาวาฬแต่เขาบอกว่าตัวนี้กลิ่นเบากว่าตัวอีกเมนูหนึ่งที่เป็นไขมันปลาวาฬนะฮะ นุ่ม รสชาติแบบโอเด้ง จนป่านนี้ก็ยังเคี้ยวไม่หมด อืมจริง
คณะที่ดูเหมือนจะนุ่มแล้วละลายนะ
ใช่ มันดูเหมือนจะสภาพเหมือนจะละลายมันคล้ายๆแบบ ไขมันหมูหรือไตหมูอะไรสักอย่างที่เราเคี้ยวแล้วมันก็ยัง ยังมีหยุ่นๆค้างอยู่ในปาก เหมือนเคี้ยวได้เรื่อยๆยิ่งเคี้ยวยิ่งหวาน อืมประมาณเนี้ย ครั้งแรกในชีวิต ใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงต้องมาลองจริงว่ะอธิบายไม่ถูกจริงเพราะมันเป็นอะไรที่เรากินครั้งแรกนึกออกไหม
เออไม่เคยกิน
แต่ครั้งแรกก็จะประมาณนี้แหละอืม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  จบไปกับโอเด้ง เดี๋ยวรอโอมากาเสะ
แต่แต่แต่
หกร้อย ดีต่อใจ ราคาดีมาก คุณแบบ คุณได้ทุกอย่างที่แบบ มันพรีเมียมอ่ะ ของทุกอย่างมันแบบอันนี้คือโอมากาเสะเลยอ่ะ จัดมาให้อ่ะเนี่ยเรียงมาตั้งแต่ปลาไหลเอย uni เอยกุ้งที่แบบว่า เคยเห็นกุ้งแบบนี้ไหมอ่ะ สดขนาดนี้สีสวยขนาดนี้เออแต่ละอย่างก็ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร <laughs> เออไอตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อะไรนะตัวนี้
โดยรวมอะ
คิดคิดไม่ได้
อะไรนะ คิเมได คือเนี่ยเขาจะ burn หนังมาหอมๆอย่างเงี้ยโอ้โห toro อย่างเงี้ยโอ้โห เฮ้ย หกร้อย สิบชิ้นตกคำละหกสิบ อันนี้คือบอกยากแล้วว่าใครจะได้กินชิ้นไหน
เรามาจิ้มจิ้มลูกเต๋าไหม
เราจะ อ่าเออทายไหมจิ้มว่าใครจะได้กินอะไรไหมเออกดลูกเต๋าอะไรเงี้ย
เออ เออลูกเต๋า
เออนี่กูมีกูมีกูมีแอปมีแอป
อ่า มันมีหนึ่งถึงสิบสองอ่ะ
เออ
รู้สึกลางไม่ดียังไงไม่รู้
เดี๋ยวสองสี่หกแปด
สิบพอดี
สิบ
ก็นับถึงสิบ
อืมอืมจัดไป
สิบเอ็ดสิบสองเอาใหม่
งั้นเรียงอย่างนี้เลยนะอันนี้คือหนึ่งนะ
อ่าเอาใหม่หนึ่งเออนี่สองสาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วอันนี้คือสิบ
อ่าสิบคือแบ่งกันเอ้ย
อ่าโอเค เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
แต่ว่าถ้าหนึ่งถึงเก้าสิอันนี้แบ่งกันใช่ไหม
เชี่ย
เอองั้นงั้นก็ตั้งหนึ่งถึงเก้าอ่ะ
เออ
โทโร่กู
ตามนั้น อือ เฮ้ยห้าอันไหนวะสองสี่ห้า
ห้า หนึ่ง
จี
กินไม่ได้
เชี่ยได้กินไม่ได้ อ้าฟิน
ยังไม่ได้กินเลย มึงปินเร็วอ่ะ
เฮ้ยคือตั้งแต่คลิปที่แล้วอ่ะคือชอบอันนี้มากเลยชอบปลานี้มากมากๆแบบมากๆอ่ะ เพราะด้วยความที่เขาแบบเขา burn มาให้เราอ่ะ อืม
เราต้องจิ้มไหมเนี่ย
โอ้กูไม่ปลื้มกูชอบ
คำละหกสิบ
เนื้อหนามาก เนื้อข้าวแค่นั้นแต่เนื้อแบบเนื้อพอๆกับข้าวเลย หนาหอมนุ่ม เหนียวแบบ เป็น texture ที่แบบไม่ควรเป็นปลาอร่อยมาก อืมอร่อยผักยังเคี้ยวไม่หมดเลยเนี่ย
เหนียว
อืมเหนียว
อะไรนะเต้ยจะเลี้ยงอีกชุด
อืม เราถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก่อน เฮ้ยอร่อยคนต่อไปเลยน้องเลยเตยมา
อ่ะกดเลยกดโชว์เลย
น้องเหม่ง
แตะไปหนึ่งทีเฮ้ยอะไรวะ
ห้า
อ่า
เตยมา
ซาบะเหรอ ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
มาโอปะ เหมือนปลาโอเบิร์น
กูว่ากูว่ากูแยกได้ว่ะ กูดมกลิ่นกูพอน่าจะดมกลิ่นได้
ถ้าซาบะก็จะกลิ่นเหล็กๆหน่อยอะ
อืม
ซาบะดิบ
เดี๋ยวขอดมขอดมก่อนได้ปะขอดมก่อนได้ปะจะได้รู้ว่ามันคืออะไร
น่ายังไม่อาบน้ำเนี่ย
อืมใช่ฉุน กินเลยไม่ไม่ฉุนเขาใส่
พอดีคำอ่ะ
คือ เชฟใส่วาซาบิมาให้แบบพอดี
คือมีพี่เป็นเยี่ยงก็ไม่ต้องเอาอย่างก็ได้ เห็นว่าหล่นบ่อยก็หล่นบ้าง
เอ้ยหนูมันไม่ใช่ฉุนเออใช่ใช่แหละเอาเลยกินเลย
ใช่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 
เอาข้าวนี้เข้าไปด้วยอย่ากัดแบ่งด้วย โอ้ยเออ
เสียเลยคำเราหกสิบ
ขอโทษแทนน้องด้วยนะ ไม่ค่อยไม่ค่อยออกกล้องเป็นไงเป็นไง
ขอรีวิวหน่อยฮะ
เอาตามเอาตามเข้าไปตามเข้าไปลูกมันจะได้ครบองค์ลูก เออ
วาซาบิแน่นอนกูว่าวาซาบิ
นะฮะ
ฉุน
อร่อยไหม
อืม
มันมันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
เป็นไง
ไม่ค่อยเบ็ดมันไม่ฉุนอ่ะ
ใช่ไหมวาซาบิมันไม่ฉุนใช่ไหม
เออ
คือแบบมันพอดีแล้วมันหอมอ่ะมันขับขับรสชาติปลาออกมาอีกอ่ะ
อืมนุ่มมาก
เออคือ นุ่มมากใช่ไหม
อะไรนะพีเตอร์เลี้ยงอีก
เนื้อทุกตัว
ให้พีเตอร์เลี้ยงอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
พี่ก้าวครับ
โอ้ยแล้วมันจะได้หนึ่งยังไงถามจริง
อยากได้
อ่ะกูไม่รู้เหมือนกันนะ
เก้า
เก้าคืออีหยังวะ
ถ้าเก้าก็บนไงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า uni
อุ้ย โอ้ my god กำลังอยากกินเลย
ไม่นับไข่หวานไม่ใช่เหรอ
นับแล้วไง
เออนับไข่หวานไหมสรุป
ไม่ต้องไม่ต้องนับหรอก
เอาตอนเราไม่นับเอ้า เอ้ยแต่ก็ได้กุ้ง
เออว่ะลืมไปเราไม่นับไข่หวานนี่ว่ะ
อ้าวแล้วมึงนับ
ไม่ใช่ดิถ้า ใช่ไหมเออกุ้งกุ้ง
ใช่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
อันนั้นกุ้ง เฮ้ยมันมีสองคนละสองคำ
แปด
ได้ปะวะ
เอ้าทำไมวะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็
ไม่เปลี่ยน
uni อยู่ดีเมื่อกี้กูไม่ได้นับไข่หวาน
เออ
เอ้า
เออใช่
อ้าว
เมื่อกี้ไม่ได้นับไข่หวาน
เอ
uni อยู่ดี uni อยู่ดี
้ยเอา ไอ้ที่เซลล์แล้ว
โอ้
กูรู้แล้วเคยเคยอยากกิน
ไรก้าวแบบ
ดีใจไปแล้วอ่ะ
ไรก้าวอยากกินมากเลย
เออแล้วแบบ รอบที่แล้วไม่ได้มาไง
ขอขอนิดนึงได้ปะ
อ่ะอ่ะเอาไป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 
เพราะว่าเพราะว่าครั้งที่เราไปกินร้านนั้นมาแล้วแล้วแล้วเราอยากเรารู้ว่ารสชาติมันประมาณไหนแล้วอยากเทียบไง นึกออกไหม
เขาต้องกินจิ้มเปล่าวะปกติ
แล้วแต่
ก็ครีมอันนี้อันนี้ต้องให้คนที่เพิ่งเคยกินมึงคือเพิ่งเคยกินเลยปะ
เออ เพิ่งเคยกินใช่
อย่าทำหกนะใช้มือไหมใช้มือไหมกูกลัวหกอ่ะ
เออมึงใช้มือดีกว่าไหม
เออเออเอาตะเกียบออกไหม
เอาเหรอ อ่าเฮียแล้วมือกูจะเละอะสิ
กูกลัว ไม่เป็นไม่เละจับนี่ดิจับจับสาหร่ายไป
มันเละอะสิ
มึงเอากล้องมึงเอากล้องมานี่ไหมครับ
อ c เซสซอรี่เต็มแขนเลยเหี้ย
โอ้โหมันนิ่มมากอะมันไม่ได้อะ
ได้
ได้ดิใช้มือมึงต้องได้
ลำบากแล้วกู
เออ
เอ้ยโอนี่เอ้ยเละแล้วกู
เออประคองมันประคองน้องเข้าไป
มึงก็ มึงก็เอออย่างนั้นเลยจิ้มโชยุก็จิ้มไป
อืม จิ้มนิดนึงนะฮะ
เป็นยังไงฮะ
ยังไม่ได้กิน
เอาเลยครับ
ตลกปะเนี่ย สุดยอดเลยเฮีย
ยัง
ยัง
เอายังยัง
ยังยังกูกลัวกูตกใจ
แล้ว
กูกูกลัวมันหกมากกว่า
อ่าหยดเลย
อุ้ย
อือหือ อืม
โอ้โหลี
เลี้ยวกล้องเลย
เฮ้ยทำไมมันละลายขนาดนี้เหรอวะ
เออใช่ไหม
เออมัน creamy ไหม
ไม่เหม็นด้วย ใช่ไหม
ครีมไหมครีมไหมครีม
โอ้โหแบบ แบบปลิ้นออกมาแบบปลิ้นออกจากข้าวแบบ
อืม
เอาเอกอะ อยากได้เอกอะ
ไม่ไอ้พัดมันเอาบัตรมา
หืม
เฮ้ยได้
ไม่ถามบัตรกูสักคำลูกจะหักกันเลย
อร่อยจัด เฮ้ยอร่อยว่ะมันไม่เหม็นเนี่ยอย่างจากที่ดูคลิปที่แล้วนะ
อืม
มันจะมีบอกว่าแบบเฮ้ยอันไหนมันถ้ามันคาวมากแต่มันมันแสดงว่ามันเกรดไม่อร่อย
เกมไม่ดีเกมไม่ดีแต่อันนี้อันนี้โอเคเลย
อ่ะ โอ้โหนี่แบบ
ถ้าไม่คาวอ่ะ
บีบเข้าไปแบบ นึกว่าเป็นซอสอ่ะ
อือหือ
อืมอืม อันนี้แต่แต่ที่กูชิมที่กูชิมเมื่อกี้คือ
อืม
กูรู้สึกว่า
อันนู้นอร่อยกว่าเหรอ
อันนู้นอร่อยกว่านิดนึง
อืม
ประมาณถ้าสมมติถ้าสมมติที่นี่ที่นี่แปดสิบที่นู่นคือเก้าสิบอ่ะ
เอากูลืม
ที่นี่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่นู่นก็คือจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไร
อ่าอ่า
โอ้ย
ประมาณเนี้ย
อืม
ห่างกันนิดเดียวเอออร่อย
ราคาต่างไหม
ไม่เท่ากันเลยราคา
เท่ากันเลย
เหรออืม
เท่ากันอืม ชิ้นละหกสิบอ่ะต่อต่อต่อ
เฮ้ย
ปั๊บเข้าให้
เจ็ด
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 นับครับไอ้ทิศนับ
นับตั้งแต่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เจ็ด
อือหือยี่มันมึง
ปลาไหล
กูจะเอาโทโร่
เอา
ไปเลย
เดี๋ยว
ของดีๆกำลังมาแล้ว
มึงได้ปลาไหลก็ดีแล้ว
เอาแล้วกินแล้ว
กูกินเบื่อแล้วปลาไหลเนี่ย
เออกินไปแล้ว
เออเนี่ย
มาปลาไหลไม่ต้องจิ้มหรอกเขาราดซอสมาแล้ว
กูอยากกินกุ้งเฮ้ยโทโร่ก็น่ากินนะ
อ่าใช่ แต่กุ้งมันน่ากินนะดูกุ้ง
เออกุ้งมันน่ากิน
อืมหอมมากเลย
อืม
อื
คำใหญ่ๆคำ
ม
อือหือ
ใหญ่ๆ
อืม
หวานเจี๊ยบ
เหมือนปลาไหล
หวานเจี๊ยบ
กูชอบปลาไหลอ่ะ
อืม
เนื้อแบบ มันๆนะแบบโอ้หวานนะอร่อยอะ ไม่คาวหอมนุ่มมาก
โอ้ย
โอ้ดีอะดีดีจนตาไหลเลย
น้ำตาไหลโอ้โห
อ่ะกลับไป
ปีตินะ
เฮ้ยปิติอยากกินแล้วกูชอบปลาไหล
ปีติ
ขอโทโร่ขอโทโร่
เฮ้ยเขาลงของกูเขาลงของกูเขาลงของกู
เฮ้ยอันนี้ต้องลดอันนี้ต้องลดแล้วว่ะสองสี่ห้าต้องลดต้องลดลูกเต๋าละ
เดี๋ยวลูกเดียว
เออ
อาทิตย์เดียวที่สองลูก
สี่ขอขอสี่ขอสี่
ไม่ให้เว้ย
สี่มาลูกสี่มาสี่มา
เฮ้ย กูกูได้แหละ โอ้ย กูรอให้อันนี้ออกทีอย่างเดียวเลย กูทำอะไรไม่รู้ โอ้น่าจะเหนียว
แล้วมันเป็นอันที่ไม่อยากกินเอ้ยกูแพ้ปลาบึก
เอ้ย มึงแพ้กุ้ง เหนียวมันเนียน
ไม่ไม่กูไม่แพ้กูไม่แพ้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่แพ้กูชนะตลอดเลย อันนี้หลบไปก่อนอ๋อโอเคกูจะได้หยิบง่ายๆ
แต่ถ้าหมึกดีๆมันก็
เฮ้ย คนละอัน เอาวะเอาวะ
เฮ้ย
จิ้มหน่อยจิ้มหน่อย
หมึกดีไหมหมึกดีรู้สึกได้
อืม
อือหือ
โหเสียงดังจุ๊บจุ๊บเลยอะ
อือหือ
อือหือดึมดึงเลยวะเนี่ย
อือหือ
ดีไหม
ปกติมันจะเหนียวมากแต่อันนี้มันรู้สึกไง
เฮ้ย ไม่เสียใจจริงๆอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
งั้นแปลว่าโทโร่ยกให้พวกกู
อืม
เฮ้ยต้องต้องชิงกัน
อือหือ
ของอย่างเงี้ย
อืม
เผ็ด
มันอร่อยมากเลยอ่ะ
กูว่าอร่อยทุกทุกคำ
อืมอร่อยทุกคำเลยคือไอ้ทุก
อะไรนะ
ระหว่างที่
นี่คือสกะ
โอนิสุกะ
อืม อืมรองเท้าเหรอ ระหว่างที่พนักงานได้มาเชิญชวนเมนูใหม่ที่เพิ่งมาสดๆร้อนๆกูยังเคี้ยวหมึกไม่หมดเลย
อร่อยน่าจะนาน
เฮ้ยไม่คือจะบอกว่ามันไม่เหนียว
อืม
แล้วเมื่อกี้
โอ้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 
ไอ้ตรงตัวดูดมันอะ พอเรากัดไปมันเปาะมันเปาะเลยอะแล้วน้ำอร่อยมันออกมา
เออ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 
เอ๊ะ
มีน้ำในรูอีกใช่ไหม
มันไม่เหนียวเลยนะมันไม่เหนียวเหมือนแบบ เหมือนหมึกถูกๆตามห้างอะหมึกยักษ์ถูกๆอะนึกออกปะ
อ่าอ่าถ้าถ้าทั่วไปอ่ะมันจะเหนียวมากสุดมันจะเหนียวสุดคนจะไม่ค่อยกินเพราะส่วนใหญ่มันจะเหนียว
อืมมันจะเหมือนแบบ อืมอืม มันจะเหมือนแบบพวกพลาสติกเหมือนเราเคี้ยวพลาสติกอะแต่นี้ไม่ใช่เลยนี่อร่อยมากๆอะ
นิ่มละมุนใช่ไหม
ฉ่ำนุ่มละมุน แตกป๊อกคือ
มีความหยุ่นๆหน่อยๆจากการได้ยินเสียงอ่ะ
คือกูรู้สึกว่าอันนี้อร่อยอร่อยกว่าที่คิดอะจริงๆอร่อยมากเลย
อืม
เฮ้ยแต่เกมยังไม่จบ
เอ้ย
อืม
เฮ้ยเตยพอแล้วไม่ต้องเล่นหรอก
สลัดสิเหรอ
เออจริงด้วยนะก็ไม่ได้จ่ายอะไรด้วยทำไมทำไมมันนั่งเล่นอะไรกับเราอะ
เออ
เออจริง
ถ้าถ้าเตยได้โทโร่โกรธนะจริงๆได้โทโร่โกรธนะ
ฮะ ฮะ
เออ
เอ้าก็ได้วะน้องไงรักไง
เฮ้ยหลักฐานหลักฐานหลักฐาน
อ่ะหลักฐานเออ
รักไง
หันทางนี้
กดมา
อ่ากด
อย่าสามอย่าสองอย่าสองสอง
สอง
เฮ้ย
อุ้ย
อันนี้มัน
อันนี้มันอันนี้จำชื่อไม่ได้จำชื่อไม่ได้แต่มันอร่อย
สอง อ้าว ไม่รู้จัก
กูคุณกูหาชื่อแบบ
อืมอืมอืม
อ่ะ ยากด้วย
จำชื่อไม่ได้แต่มันอร่อยมาก
โอ้ย โอเคมันตัดไปเรื่อยๆแล้ว
มันอร่อยมากอันนี้อันนี้คือมันมันอร่อยมาก
เออ อาชีพเลยอร่อยมากอะไรก็ไม่รู้ สักปลาหนึ่งอะ
รอแล้วรอแล้วเตยใช้มือดีกว่าเตย
ระวังหกกันนะ อ่า โอ้ยกุ้งก็น่ากินนะเนี่ย
อืมกุ้งน่ากินมาก
กุ้งมันแบบมันเยอะ
มันคือมันคือคัมปาจิ
เออมันคือปลา
คัมคัมปาจิ
มันคือคัมคัมปาจินะฮะ
อ่า
มันจะมันๆแบบอร่อยมากอ่ะ
อ๋อที่มึงเคยกินปะ
ใช่ใช่
อืม ใช่มันอร่อยมากแล้ว
มันคัมคัมปาจิอร่อยมาก
มันเป็นปลาที่กูชอบอีกอันหนึ่งเลยอ่ะมันดีมากอ่ะ
ใช่ใช่ ดีไหม
หน้าหน้าเหมือนจะร้อง
แต่ดี
เหมือนเผ็ดหรือไม่เผ็ดหรือนี่ไง
ว่าคนเรามันกินของอร่อยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ๋อ
อ๋อขิงขิง นึกว่าแบบมีชิง
คุณนึกว่ายิ้มมันขี้มัน
เกือบเกือบตบตะเกียบออกเลย
มึงมองน้องในแง่ร้ายอ่ะครับ
อ๋อ
อ่ายังกินไม่ไม่หมด
ยังไม่หมดเลยครับอีกแป๊บนึงแล้วนะครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเรียกนะ
อร่อยมาก หวานมาก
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 โอ้ยคือละมุนทุกคำ
ละมุนทุกคำ
ละมุนละมุน
อ๋อละมุน
ละมุน
อ่ะหลักฐานนะเอาเอามาเนี่ยมึงก่อนเลย
กูอีกแล้วเหรอเอ้ยมันเหลือกี่อันเหลือสามคำเว้ย
มึงมึงห้ามเป็นมึงห้ามเป็นสองอ่ะกูพูดแค่เนี้ย
เอามันสอง
ยัง
กูมันกดย้ำๆได้ไหม
เอาให้เราแต่บึงเลย
หก
หกชิบ
หายแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
โอ้ยพลาดไปทีเดียวแต่คืออะไรวะน่ะ
มันคืออะไรวะ
คืออะไรวะ
เออคืออะไร
กูว่า
เออน่าจะเป็นหอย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 อะไรวะกูคุ้นๆชื่ออะ
ไม่ใช่ไม่ใช่โฮตาเตะไม่ใช่หอยเชลล์
เออไม่ทันเลย
งั้นให้กินก่อน
เออถามก่อนจะได้รู้เป็นความรู้ดูหน้าตามันก่อนแล้วกัน
อ่า
มันก็คือ
วางบนมือก็ได้นะ
กูว่ามันเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรปลานะปะปลาเขาเรียกปลาอะไรวะ
หรือมันคืออีกะ
ไม่รู้
ก็เป็นหมึกหมึกตัวเล็กอ่ะ
แต่รู้สึกมันหน้าตาไม่เหมือนหมึก
เฮ้ยกูกูว่ากูเห็นตรงนี้กูน่าจะใช่แล้วกูรู้แล้วมันคืออะไร
โอ้เสียงกึ๊บมีเสียง
กึ๊บเลยกึ๊บเลยอ่ะ
อะไรวะอืมอ๋อ
จะไม่
คืออะไรอ่ะ
ไม่ใช่หมึกใช่ไหม
เอารสโอ้
อุ้ย
รสมันเหมือนหมึก
เออ
หรือหมึกวะ
เอา
มันไม่รู้รสอ่ะมันมันมันรู้รสว่ามันอร่อยแต่มันไม่รู้ว่ามันคือ
มันคืออะไร
ปลาหมึก
อืมเดี๋ยวเรารอ
เออลอง
เดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้
เออปิ้งอะไรเงี้ยอะไรสักอย่างกู
เออเดี๋ยวกูแน่
ต่อไป
ของพักเหลือแค่เท่านี้นะฮะ
ต้องเป็นเลขเลขอะไรวะต้องเป็นเลขคู่ ต้องเป็นเลขคู่
ยี่
ครับผม
ครับ
นี่ครับ
เมนูใหม่มาพอดีเลยเนื้อตุ๋นมันฝรั่ง
เอ้ยเขาอยากให้แบ่งกันไง
นี่ไงอันนี้คือมันของดีไง
เออต้องแบ่งกันไง
ให้เราแบ่งกันไงบอกสว่างมันก็สั่นมากว่าวะ
เออต้องอย่างนั้นอยู่อะ
เอ้า
ตูม
อืม
นิดนิดเดียวพอนิดเดียว
เปียกแล้ว
ดูไอ้ก้าวไม่บอก
เหมือนมันไม่ค่อยอิ่มอะ
อื้อหือหวานเจี๊ยบ
เจี๊ยบอีกแล้วเหรอ
มันมันคือกุ้งหวานเลยไม่ใช่กุ้งแบบทั่วๆไป กุ้งหวานเลยหืมมันมันมันแบบรสสัมผัสเหมือนกุ้งแช่น้ำปลาแต่แบบหวานหวานเจี๊ยบเลยหวานแบบโอ้โหโคตรดีอ่ะโคตรดี
โอ้ยแต่ดีแล้วมีอันนี้สุดท้ายกูยังไม่เคยลองกินเลย
อยู่กันที่ชิ้นสุดท้ายของเซตโอมากาเสะ
นั่นก็
คือ toro
แท่ง
ดึง แล้วก็คือเมื่อกี้ด้วยความที่มันเหลือชิ้นเดียวนะฮะเราก็จะใช้วิธีการกินแบบบลูทูธ จับกันไปทอดๆคล้ายๆกรวดน้ำ <laughs> โอ้ยฟินเว้ย
เอาเฮียตาคนอื่นละเอาฟิน
ยัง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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเหรอรู้สึกเลยอะ
แค่แตะก็ฟินแล้วเว้ย คือปากมันเลยอ่ะ
อันนี้มันเหรอ
เออน่าจะ
อืมไม่ใช่คือกัดเมื่อกี้
มันชุ่มนะ
ความมันที่แบบเป็นมันแทรกในเนื้อแบบกระฉูดออกมาติดปากเต็มเลยเนื้อฉ่ำนุ่มมากอะมีความมันมีความฉ่ำเนื้อไม่เหม็นคาวหอม
เท่าเท่ากับคลิปที่แล้วนะ
อืมเท่ากับคลิปที่แล้วเลยถ้าใครยังไม่เคยดูเดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้
ขึ้นให้ด้วยนะเข้าใจไหม
ขึ้นขึ้นไงวะ
<laughs> เอา
ทำไม่เป็น
ขึ้นไม่เป็นเหรอกูขึ้นไม่เป็นเหมือนกัน โอเคและอย่างสุดท้ายนะฮะ เป็นเมนูนี้เฮ้ย เราข้ามไข่หวานไหมวะเออขอไข่หวานก่อน
ไข่อ่ะ เออ มันใช่หรือเปล่านะ
กูว่าใช่ละ
ดมนี้ดมดม
ฝอยทองเปล่า
เออเหมือนฝอยทองตุ้ย มันคือไข่หวานนั่นแหละนี่มีข้าวข้างในด้วย
อ่ะชิมเลย อ่าชิมเว้ย
ขออนุญาตกัดอันนี้เดี๋ยวแบ่งกันกิน อือหือ
หวาน
หวานอร่อยนุ่มตัวนี้พัดมันชื่ออะไรนะ
นี่คือจะกะครับ
ขอช้าๆนิกุชากะ
นี่คือจะกะ
เป็นเนื้อ ตุ๋นกับมันฝรั่ง
มัน อืม
ก็จะมีเนื้อมานะฮะโอ้โห
อุ้ยเหมือนข้าวหน้าเนื้อเลยอ่ะ
โอ้ยมันๆเลยว่ะโอ้ยโอ้โหชิ้นนี้มันแผลบเลยว่ะ
เออ ติดมือหักเลย
หืมแล้วก็มีมันฝรั่งนะฮะตรงนี้จิ้มแล้วกันจิ้มแล้วกันนี่มันฝรั่ง
อืม
หืมเราจะกินแบบ combination โอเค
เย็บ
แบบนี้
น่า โอ้ยเต็มมือ
แต่มือไม่เต็มปาก
เต็มปาก อือหือไม่เข้มข้นเราไม่นอนเข้มข้นมากน้ำซุปกับโอเด้งคนละน้ำซุปกันอะ
คนละอันเหรอ
อันนี้เข้มข้นมากๆเหมือนมีน้ำซุปเนื้อแบบโอ้โหเข้มข้นอะกลมกล่อมมากอะ
อืม ลองก้าวไหม
โคตรดีอะ
ฮะ
ให้ก้าวลองไหม
เออนั่นแหละเนี่ยแหละเอาเงี้ยพูดอย่างเงี้ย
เฮ้ยดีจริง ตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่แนะนำมามาต้องสั่ง
นี่คือจะกะนะครับ
นี่คือชากะ นะฮะ แล้วก็ฝากช่องไว้ด้วย นะกดไลค์กดแชร์ด้วยความรวดเร็วนะฮะเพราะว่า ขอตัวไปจัดกันอีกสักเซตใหญ่ๆเพราะค่อนข้างยังจะไม่อิ่มท้องเท่าไหร่ ว่าจะจัดกันอีกสักชุดใช่ไหมพัด
ครับ
ครับมึงเสียงอ่อนจังวะ
ไม่เป็นไรครับผมใช้ตังก้า
อืม เออตังเก้าใช่ไหมโอเค
ครับ
เจอกันคลิปหน้าถูกใจยังไงกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับผมว่าเรา Footprint จะพาไปกิน อีกเยอะอะเที่ยวด้วยนะฮะบ๊ายบายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
เปรี้ยว
เอ๊ะ